สวัสดีค่ะ แซนดี้ เรือตรีหญิง โชติกา สุภธรรมกิจ
สวัสดีค่ะ มน เรือโทหญิง มลฤทัย ธนานงค์
สวัสดีค่ะ หมิว จ่าเอกหญิงลลิตา สังสำราญค่ะ
ทัพเรือภาคที่ 1 หนึ่งในหน่วยงานของกองทัพเรือ เราจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาบอกเล่ากันค่ะ
ทั้งความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล รวมทั้งการช่วยเหลือประชาชน
และยังมีกิจกรรมดีๆ ที่ได้ร่วมกับทุกภาคส่วนเพื่อพี่น้องประชาชนและเพื่อท้องทะเลของเราค่ะ
ภายใต้การทำหน้าที่ของกำลังพลทัพเรือภาคที่ 1 ค่ะ
ที่พร้อมจะทุ่มเทและเสียสละ
ด้วยมอตโต้ที่ว่า ทีมเดียวกัน เป้าหมายเดียวกัน
หรือ One Team One Goal ค่ะ เรื่องเล่าจากอ่าวไทยตอนบน แล้วพบกันนะคะ
เนอะใช่ไหม